ท่านผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพังงา ท่านผู้บัญชาการ เรือนจำพร้อมด้วยทุกท่านมายังสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ที่ตรงนี้ครับเรือนจำชั่วคราวบ้านกระโสมที่เรานั่งกันอยู่ณปัจจุบันนี้
จำชั่วคราวบ้านกระโสมในครั้งนี้ครับจังหวัดพังงาถือเป็นจังหวัดสำคัญหนึ่งของประเทศไทย ในอดีตครับโดยมีขึ้นอยู่กับเมืองนครศรีธรรมราช มีแหล่งแร่ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์คือแร่เดลจะได้หวนกลับมาจะไม่ได้หวนกลับมาทำผิดอีกครั้ง มันจะเป็นการป้องกัน
ป่าในเทพนิยาย ป่าในจินตนาการ ป่าในตำนานขัดเกลาจิตใจ ผู้ต้องราชทัณฑ์ในวันนี้ ตามที่กระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ ได้มอบนโยบายให้เรือนจำจึงได้ดำเนินการตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรม ในการจัดตั้งเรือนจำท่องเที่ยว
ยังถือว่า เป็นการนำนโยบาย ดังกล่าวมาสู่การปฏิบัติ มุ่ง
มาแล้วนะครับมาทำอะไรกันสองคนนี้ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ เอานำนำน้ำทิพย์ครับนำน้ำศักดิ์สิทธิ์นำน้ำทิพย์มาให้ท่านอธิบดีครับท่านอธิบดีจะเทน้ำลงเพื่อเปิดเรือนจำชั่วคราว บ้านกระโสมครับเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ ส่วนราชการทุกๆท่านครับมา
ห้า กันแล้ว ไม่เป็นไรครับห้าสี่สามสองตัดนะครับ
ตัดเลยครับ เปิดเผยความเมตตากระสมอย่างเป็นทางการครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ
มีแนวคิดที่จะให้ผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับได้สัมผัสกับพี่น้องประชาชนได้แสดงศักยภาพนะครับได้ทำให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะกลับไปอยู่ในสังคม นะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือ ที่เราเรามีพันธสัญญากันมาตลอดก็คือเราบอกว่า ราชทัณฑ์แก้ไข คนไทยต้องให้โอกาส นะครับราชทัณฑ์แก้ไขแล้วแต่คนไทยไม่ให้โอกาสเขาก็ไม่มีที่ยืนนะครับตรงนี้สำคัญมาก เอาลาเต้ อ่าลาเต้ร้อนครับ ช้าๆครับ เยี่ยมมากครับรสชาติยอดเยี่ยม ก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาท่องเที่ยวที่ เรือนจำชั่วคราว เรือนจำท่องเที่ยวชั่วคราวนะครับบ้านกระโสมที่จังหวัดพังงานะครับ เราก็จะมี เขาเรียกว่าร้านกาแฟแบบถ้ำ นะครับเรามีคาแคร์เรามีร้านอาหารเรามีผลิตภัณฑ์ผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับ ก็ ในราคาที่เป็นมิตรภาพเพราะพื้นที่นี้เราต้องการที่จะ <coughs> พัฒนาผู้ต้องราชทัณฑ์นะครับการที่ พ่อแม่เข้ามาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาประชาชนเข้ามาก็คือเหมือนกับเป็นการส่งเสริมสนับสนุน พี่น้องผู้ต้องขัง นะครับ <coughs> ให้เขาพร้อมที่กลับคืนสู่สังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ